Hi everything สวัสดีทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้คำนี้กำลังฮิตเลยทีเดียวนะครับ อยู่กับผม torry สไนเปอร์นะครับ และตอนนี้เราอยู่กันใน map Vehicle Legends นะ เหมือนเขาจะอัปเดตรถเข้ามาใหม่นะครับทุกคนเป็น Porsche งั้นเหรอ ไม่เสียเวลาเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่ไง รูปปกมาเลยนะยาฮูเฮ้ยทุกคน Weekly Update นะครับ วันที่ 11 เมษายนนะครับ New Spin Sport นะครับ นี่ไง ชื่อรถเขา Spin GT 2S นะครับ Kawara Z90 มีรถใหม่ 3 คันนะครับ แล้วก็แก้บั๊กต่างๆ เนาะได้เลย ไปดูกันเลย เข้ามากันแล้วนะฮะแต่ละคนก็มีรถเท่ๆนะ ที่เล่นมาทั้งหมดทั้งมวลนี่ผมมีรถแค่ 4 คันนะครับ ตอนนี้มาซื้อรถกันสักนิดนึงไหม อันนี้รถอะไรอ่ะเหมือนคาเมโลนะครับเนี่ย สวยอ่ะ มาเลยซื้อเลยดีกว่าหู300,000เงินไม่พอแฮะ ว้าว แต่เราก็ต้องเล่นอ่ะ ต้องซื้ออ่ะนะครับ ต้องซื้อแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวไปฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งนะทุกคน แป๊บเดียวหุ้ยความเร็ว 373 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ว้าว แล้วก็คัน200,000นะครับ 329 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮ้ย เฮ้ย อัตราเร่งนะครับ 2.8 นะครับ คันนี้นะครับ สเปนสปอร์ตนะ คัน 200,000 คัน 300,000 ล่ะ เท่ากันนะครับ อัตราเร่งเท่ากันเนาะ แต่ความแรงเนี่ยไม่เท่ากัน แล้วก็ระบบเบรก แล้วก็ระบบควบคุมนะครับ ต่างกันเลย 300,000 ก็ต้องดีกว่าแน่นอนนะครับผม โอเคครับทุกคน
Okay.
ขอไปฟาร์มเงินแป๊บนึงนะ ตอนนี้ผมมีอยู่แค่100,000นะครับ อีกยาวไกลเลยทีเดียวฮะ มาเลยโอเปร่ารถที่เราเคยทำคลิปไป คันนี้ตัวแรงที่สุดที่เรามีนะครับผม ตัวนี้วิ่ง 400 กว่านะครับเนี่ยเห็นอย่างนี้นะไอเลสนะครับนี่ที่เราชอบใช้ฟาร์มกัน ตอนนี้ race in progress นะ มีคนแข่งอยู่ รอสักครู่นะเอาละฮะ เข้ามาแล้วไม่มีคนแข่งด้วยเลยแฮะ เข้ามาคนเดียวนะครับผมนี่ครับความเร็วสูงสุดนะครับ 436 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวไปดูอีกคัน 300,000 ที่มาใหม่กันนะครับ ว่าเร็วสูงสุดเนี่ยเท่าไหร่นะ
15 minutes later.
เอาละครับทุกคนฮะ ตอนนี้ผมมีงบพอแล้ว700,000กว่าบาทนะครับ ที่เตรียมมา 700,000กว่าบาทเนี่ยเผื่อเอาไปแต่งด้วยไงนะครับ จะได้เพียงพอนั่นเองนะ แต่งเครื่องแต่ง body ไม่รู้ว่ามีอะไรให้เราแบบแต่งบ้างนะ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับ นี่เราจะซื้อคันนี้นะครับ SpendeGT2S นะ ชื่อเขานะครับ จริงๆมันคือ Porsche นะ Porsche GT2 RS อะไรอย่างนี้เปล่านะครับเอาละซื้อเลย 300,000อ่ะฮะ เรียบร้อยนะ ซื้อมาแล้ว นี่ครับได้ตาด้วยนะ มีรถ 5 คันครั้งแรกของผมเลย โอเคมา spawn มาเลย โอ้มาแล้วจ้า มาลองฟังเสียงเดิมๆกันหน่อยนะ เป็นไงครับทุกคน เสียงแน่นไหมโอ้โห มีเสียงเทอร์โบด้วยนะ นี่ครับ โอเค นี่เสียง อันนี้เสียงเดินเบานะทุกคน ไม่ค่อยดังมากนะครับ นี่เสียงเร่งครับวุ้นวุ้นวุ้น โอ้โห โอ้โหกดสุดแล้วครับนี่กดสุดแล้ว โอ้ยปุ้มเลยปุ้มเลย เอาละฮะไหนลองเปิดกระโปรงหน่อยสิ นี่โอ้ เปลี่ยนมุมกล้องหน่อยนี่โอ้โหข้างในมี roll bar นะครับ ป้องกัน การแบบรถพลิกคว่ำรถจะได้ไม่ยุบมาทับตัวเรานะ เพื่อความปลอดภัยแบบขีดสุดเอาละครับไปแต่งกันเลยดีกว่านะ ความเร็วเดิมๆนะ300นิดๆใช่ไหม ตามสเปคโรงงานที่เขาระบุไว้นะครับ มาอัดไนโตรไปอีก ไนโตรไปอีกจะขึ้นไปได้เท่าไหร่มาดูกัน อัดไปอีก อัดไปอีกโอเคครับทุกคน385ครับ ก็แรงนะ ในงบ 300,000 นะคุ้มนะครับเนี่ย แรงเลยทีเดียว โอเคครับเบรกนิดนึงเอ้ยโอ้ไม่เท่เลยแฮะ ทำไมเบรกไม่เท่ล่ะ ไปเข้า Penthouse Garage กันครับ มาแล้ว นี่เลย มาแล้วจ้าเฮ้ยแต่งเครื่องยนต์ก่อนนะครับเทอร์โบ 60,000 อีกแล้วยางนะครับเอ้ยขับระบบขับเคลื่อนเนาะมันขับเคลื่อน all wheel drive นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะเอาขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ engine นะครับ engine 85,000 เนี่ย แพงว่ะดิสเบรกนะครับ Pro Brake 40,000 แล้วก็ Pro Transmission นะครับ 35,000 จัดมาเลย เป็นไงทุกคนเงินจะหมดละเหลือ 200,000 เอง Performance เรียบร้อยมาต่อกันที่ยางนะครับ ยางเลสนะครับนี่เลสไทย 10,000 แล้วก็มีระบบช่วงล่างด้วยนะครับ เรามาลองระบบ Monster Truck มา 25,000 นะครับนี่เลยยกสูงละลิฟต์ขึ้นมาปุ๊บ กาวนะครับเราต้องใช้อันนี้ครับ โหลดเตี้ยนะครับทุกคนเตี้ยสุดๆอันนี้แบบเดิมๆนะครับเดิมๆโรงงานเราเอาเตี้ยสุดๆเอาละครับแต่งไปแล้ว3อันเรียบร้อย
Okay.
นี่เหลือตกแต่งสีนะครับล้อไฟนะครับสีภายในแล้วก็สี underglow นะครับสีข้างล่างแต่งได้แค่นี้เองอ่ะไม่สามารถแต่ง body ได้แฮะทุกคนเสียดายเหมือนกันนะโอเคมาเลือกสีล้อนะครับผมเอาสีอะไรดีว่า สีดำเลยแล้วกันครับทุกคน ดำๆไปเลยสีไฟหน้านะครับมา ไฟหน้าเอาเป็น สีส้มๆแล้วกันนะ เหลืองๆดีกว่าอันนี้นะครับสีภายในอยากได้สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินอ๋อนี่มันเป็นสี roll bar อยู่นี่หว่า roll bar เราเอาสีแดงแล้วกันนี่เลยสีแดงเลยเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสีตัวรถด้วยนะครับ แล้วก็สี underglow เนี่ยเราก็จะใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินอันนี้นะครับเลือกไปแล้วเรียบร้อยครับทุกคนสีตัวรถนะฮะหรือจะเอาเป็น skin ก็ได้นะครับผม Galaxy เราก็มีนะ นี่เลยทุกคนพอทำเป็นสีขาวปุ๊บ นี่เท่เท่เลยโอ้โอ้โอ้ล่ะ โอ้อันนี้ก็เท่นะครับ สวยดีนะแต่ไม่เอาครับเอาออกก่อนนะผมจะเอาเป็นสีธรรมดานะครับสีนี้ก็สวยนะทุกคนสีเทาๆสีขาวก็ได้สีดำก็สวยนะเอาสีอะไรดีวะ สีเขียวไหมขอเลือกนะครับ สีเทาแล้วกันทุกคน ขอเลือกสีนี้โอเคเอาละฮะตอนนี้มืดแล้วเดี๋ยวไปดูไฟกันเลย เฮ้ยมาแล้วน้ำเงินมาเลย นี่เป็นไงฮะทุกคน โอ้ สีมันก็ดูแบบว่าเรียบๆไปนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะนี่เลยครับทุกคน ผมใส่ skin แล้วก็แนวนี้เลย เรียบร้อยไปดูกันเลยเมื่อกี้รู้สึกมันเรียบไปนิดนึงนะครับ นี่มันต้องจิ๊ดจ๊าดอย่างนี้ เท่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 ขึ้นเยอะเลย สะดุดตามากนะครับ ลองเปิดไฟดูหน่อยนะเอ้ยนี่เปิดประตูนะครับเปิดประตูปุ๊บไม่มีอะไรก็เห็นไฟข้างในด้วยนะเปิดไฟต้องกดตัว L นะครับเฮ้ยไฟส้มอันนี้ดูดีนะ ดูดีดูดีไปครับ เดี๋ยวเราจะไปลองบนทางด่วนกันนะ ไฮเวย์เลสนะครับดิฟหน่อยอึ๊บ เบรกนี่ดีมาก อึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยติดเก้าอี้ มา โอ้โหลองกับรถที่เราเคยใช้นะครับทุกคน อันนี้นะ วิ่ง400กว่าๆนะครับถ้าแต่งเต็มนะครับมาลองกับ Porsche หน่อยนะครับ McLaren เจอกับ Porsche นะครับไปเลยในโตเลย ไม่มีออมมือ จะสู้ไหวไหมนะครับ ไม่น่าไหวแฮะทุกคน รู้จักลักษณะ นั่นไงจะแซงขึ้นมาแล้วอะ ของเราวิ่งเท่าไหร่เนี่ย420ความเร็วสู้ไม่ได้นะครับ มันช้ากว่าแม็กลาเรนนิดนึงนะนิดเดียวอะ ฮึบอีกหน่อย เอามา ฮึบโอ้ยใครโอ้โหชนะมาได้ แต่เวลาเนี่ย29 วิผมว่ามันสุดแล้วนะ แม็กลาเรนเนี่ยต้นคันนี้ถ้าแต่งเต็มมันจะทำได้28 วินะครับ ต่างกันนิดนึง ก็แม็กลาเรนเร็วกว่านะครับถ้าแต่งเต็มนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคันนี้นะ จะได้เลย เดี๋ยวเราจะไปเหินกันนะครับตอนนี้นะฮะ เดี๋ยว เบาเบาเบายังไม่ถึงนะใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาเมาส์ออกก่อน ใกล้แล้วใกล้แล้วอยู่ข้างหน้านะครับทุกคน เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมมาแล้วในโตอุ้ยโอ้โห เป็นไงครับ เรียบร้อยเลย อาทิตย์ขึ้นพอดี สีนี่เจ็บมากเลยนะฮะ สวยงามนะครับผม เอาละฮะทุกคนสำหรับ Spende อะไรอ่านว่าอะไรเนี่ย Spend นะครับ GT2S นะฮะ คันนี้ก็มีเท่านี้ละกันนะ ก็สวยนะ ความแรงก็พอใช้ได้นะครับ ในงบที่ไม่ได้แพงมากนะครับผม มาเดี๋ยวให้ดูภายในอีกทีนะ มันจะเห็นเส้นสายที่เราทำสีชมพูมานะ ตรงนี้มันก็จะเป็นริ้วชมพูด้วยสวยงามนะครับ โอเค เอาละครับทุกคนฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ